บังครับผมเอาปานิปุริครึ่งลูกครับ นี่เหวงนี่ก็ไข่2 ลูก 20 3 ลูก 10 บาทเอาอะไรแล้ว โอ้ฮันผมเอา3 ลูก 10 บาทครับบัง นี่3 ลูก 10 บาทหมดแล้วเหลือแต่2 ลูก 20 โอ้ยบังมั่วปะเนี่ยโอ้โห นี่บังยอก นี่ดูที่สายสิญนี่ที่ข้อมือบังซะก่อนนี่อร่อยเจียมจนนะเนี่ยนี่จุ่มลงไปงี้นี่ใส่ผงนัวนี่ นี่โอ้โหอะไรไม่รู้นี่ตักใส่ไปก่อน นี่ให้มันเยอะๆไว้ก่อนนะนี่ ไอ้นี่ก็บีบจังเลยแต่เนี่ย นี่โอ้โหจุ่มจุ่มอีกแล้วโอ้โหล้วงไปอีกแล้วโอ้บังครับแล้วไอ้ที่กระบวยนี่เอาไว้ทำอะไรครับทำไมต้องเอามือจุ่มนะครับ นี่มันเป็นความไม่เคล็ดลับทางร้านบอกไม่ได้หรอก นี่จุ่มอย่างนี้นี่ให้มันมือมันลงไปด้วย นี่บอกเลยว่ากินเข้าไปแล้วดีดยันอาทิตย์นะนี่ดูจากคนค่ายซะก่อนนี่ดูจากบังนี่อยู่ไม่เฉยเลยเนี่ยนี่ นี่ยึกยักยึกยักโอ้โห เฮ้ยบังแล้วผมเรียกตำรวจมาตรวจนี่จะเจอไหมเนี่ย เจออยู่แล้ว เจอยาบ้าหรอครับ เจอเยี่ยวนี่แหละ หยอกนี่ดีดเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพอดีเส้นไม่ค่อยดีนะตอนเด็กๆตกรถจักรยาน เฮ้ยบังครับโอ้โหทำไมบังแต่งตัวดีจังครับมีทับหนงทับในด้วยนะครับนี่โอ้โหกางเกงสีกากีด้วยสิโอ้โหสุดยอดเลยนะครับบังครับนี่เสื้อแดงแรงฤทธิ์ด้วย พนมนี่ช่างสังเกตนะนี่ก่อนบังจะมาค่ายปานิปุรีนี่บังเนี่ยทำข้าราชการมาก่อนนะนี่ บังเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอครับ เปล่าขับรถดูดขี้ให้เทศบาล แล้วเขามาขายปานิปุรีนี่แหละนี่เอามือจุ่มๆอย่างนี้นี่ อร่อยเจียมจน เฮ้ยบังล้างมือยังเนี่ย ล้างแล้วเรียบร้อยนี่หยดหยดอย่างนี้ลงไปนี่ ออเดิร์ฟนี่เลยใส่ วัตถุดิบให้นี่เยอะๆอย่างนี้นี่หยดนี่น้ำกะทิลงไปนี่ข้นๆนะนี่ อร่อย นี่เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเลยนี่โรยอะไรไม่รู้ผงอะไรผงโกโก้นะนี่ เป็นรสชาติเอาอะไรมาสลัดใส่อุ้ยบังอุ้ยบังครับอะไรครับเนี่ยนี่ใส่นี่ผงสารเคมี <laughs> ใส่ผงสารเคมีด้วยเพื่อความดีดนี่ ไม่ต้องห่วงเนี่ยทำงานทั้งวันไม่เป็นไรไม่เคยเหนื่อยเลยเนี่ยนี่มากินร้านบังเนี่ย <laughs> นี่อุ้ยอะไรติดนิ้วอุ้ยเขี่ยๆใส่ก็ เฮ้ยบังครับโอ้โหนี่โอ้โหขายดีนะครับเนี่ยบังสุดยอดเลยนะครับลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับนี่โอ้โหหยดกันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะนี่ยึกยักยึกยักทั้งวันเลยนะครับบังครับไม่เหนื่อยบ้างหรอครับ นี่บังดีดบังดีด เฮ้ยดีดขนาดนี้ระวังโดนอุ้มนะครับบังครับโอ้โหนี่เลยจุ่มกันอย่างนี้โอ้โหเหลือครึ่งถังแล้วขายดีจัดเลยเฮ้ยนี่จุ่มอะไรไม่รู้โอ้โห ข้างที่มีสายสิญจน์นะครับนี่เพิ่มความขลังนะครับนี่จุ่มโอ้โหโอ้โหแม่งมือเปียกอะจุ่มแบบมือเปียกอะโอ้นี่เลยอะเพื่อความทันใจนี่ โอ้ยบังสุดยอดเลยครับโอ้โหใส่ถ้วยไม่ทันแล้วมั่งกูว่า แหมนี่พามาดูนี่ ตบตบตบนี่ นี่นี่นี่มันไส้เมียมันไส้เมีย นี่ตบอีแกแม่งบ่นทุกวันเลยเฮ้มาเราจะพามาดูนี่เลยนะครับอ่ะนี่เลยเป็นแป้งโรตีนะครับอ่ะนี่จากนั้นก็นี่เลยครับอ่ะเอาแป้งมาแผ่บนเตาอย่างนี้นะครับ บังไม่ร้อนแหละครับบังครับไม่ร้อนหรอกนี่ ใช้ไม้นะนี่ใช้มือกระพองนี่ไอเวนเฮ้ยนี่ถามมาได้อ่ะนี่แผ่ให้มันออกอย่างนี้นะครับอ่ะโอ้โหสภาพมือบัง ใส่เสื้อกล้ามซะด้วยสิมียิ้มให้ด้วยนะครับนี่จะพามาดูเครปอินเดียนะครับอ่ะนี่เลยเริ่มจากใส่วัตถุดิบลงไปนะครับนี่แล้วเตรียมวัตถุดิบนี่เลยใส่น้ำสักนิดหนึ่งนะครับโอ้โหปั่นติดเสื้อแล้วครับโอ้โหบังครับโอ้โหเสื้อ นี่ไม่คันหรอครับเนี่ยโอ้โหปั่นอะไรครับเนี่ยนี่เป็นแป้งเครปนะครับน่าจะใช่นะครับอ่ะโอเคปั่นอย่างนี้นะครับ กระจายครับกระจายเลยไม่ใช่แป้งนะครับขี้ผมเนี่ยจะกระจายเลยครับแดกเข้าไปเนี่ยบีบมะนาวสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเปรี้ยวนะครับกินตัวบังก็เปรี้ยวพอแล้วครับ จัดต่อแล้วครับบังครับปั่นเราเลยครับนี่ปั่นให้มันกระจายอย่างนี้เลยนะครับอ่ะจากนั้นก็นี่เทใส่แก้วอย่างนี้เลยครับบัง นี่ อย่างนั้นก็แดกโอ้ยยังนี่ใส่ผงอะไรก่อนไม่รู้อ่ะนี่ได้แล้วครับน้ำปั่นสูตรพิเศษอร่อยเจ้มจนนะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขี้แตกพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้วครับไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาแล้วครับพอแล้วครับแค่นี้ก็ขี้แตกพอแล้วครับมาดูเมนูต่อไปครับนี่เจาะน้ำแข็งก่อนเลยครับนี่ให้มันเต็มแก้วนะครับอ่ะใส่ลงไปครับทุบๆหน่อยครับนี่ นี่แหละครับโอ้โหน่าจะเป็นน้ำอ้อยนะครับนี่ จากนั้นก็นี่ฉีกผงอะไรเนี่ยมันจะเป็นผงคึกคักนะครับนี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้นี่ ผงชานะครับผงชา นี่จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปให้เต็มนะครับนี่ ชักออกมาอย่างนี้เลยนะครับอ่ะจากนั้นก็เขย่าเขย่าอย่างนี้แดกโอ้โหคุ้นๆเลยเฮ้ย ขี้แตกไปนี่โอ้ยกนิ้วด้วยยี่ไปเมนูต่อไปเลยครับนี่เอาแป้งมาตีๆอย่างนี้แล้วก็เอาไปอบในโอ่งโอ้โหนี่อาจจะเป็นแป้งอบโอ่งนะครับนี่หอมชุยเลยครับหอมชุยเลยนี่แปะเข้าไปอย่างนี้ กินกับอะไรครับเนี่ยบัง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาละนี่เมนูต่อไป นี่เป็นน่าจะเป็นผักนะครับผักรวมมิตรนะครับเป็นนี่ใส่มันบดลงไปอย่างนี้นะครับ นี่บดให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะโรยผงอะไรไม่รู้ครับโรยสักหน่อยนะโอ้โหไม่สักหน่อยแล้วเยอะเลยนี่ใส่น้ำอมฤตลงไปนะครับนี่ต้องเขย่าให้เขากันอย่างนี้ มีอร่อยหอมชุยเอ้ย ข้าวยำริมชายหาดถ้ากินแล้วไม่แซบดากแล้วไม่ใช่ลานบาง นี่เลยครับนี่เป็นข้าวยำนะครับนี่เป็นข้าวยำริมชายหาดนะครับเป็นข้าวพองนะครับนี่ผักหลากหลายชนิดเลยนะครับจากนั้นก็ซอยก่อนเลยครับนี่ซอยให้อย่างนี้เลยให้มันละเอียดอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องเคี้ยวกันเลยครับบางครับ นี่เลยอ่ะ จากนั้นก็นี่เลยโปะไว้กล่องนะครับนี่ แล้วก็ใส่ส่วนผสมให้ครบเลยนะครับนี่แล้วก็นี่เลยครับมะนาวครับเลมอนครับนี่แค่ครึ่งลูกพอนะครับเดี๋ยวเปรี้ยวครับมือนี่บีบเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่จะเค็มๆหน่อยนะครับ มือบางครับมือไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยครับนี่ ขนเนี่ยเข้ากันอย่างนี้เลยครับโอ้โหนี่ปั้นอย่างนี้นี่ นี่ให้กระจายหน่อยนะครับ ให้กระจายหน่อยให้มันหกๆหน่อยนะครับนี่ จากนั้นก็เตรียมกรวยเลยครับ นี่น่าอร่อยใช่ไหมล่ะคือนี่เลยครับโอ้ย อุ้ยอิ่มแล้วครับบางครับโอ้โหโทษทีนะครับ เห็นแล้วอิ่มเลยครับบางครับ